กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะจ้า ก็มาพบกับยายหมวยอีกเช่นเคยนะคะยายหมวยก็มาให้แนวทางรัฐบาลเวียดนามหรือว่าฮานอยสีนอยเหมือนเดิมนะคะหยุดไปแค่เมื่อวานเนาะ เมื่อวานยายก็จุด ธูปไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ให้เนาะแต่ จุดให้เป็นหวยลาวรัฐบาลเวียงจันทร์หรือว่าหวยลาวพัฒนา แต่มันมาเข้าของ ปกติ สามสี่สี่สามเนาะเมื่อวานถ้าใครได้ดูที่ยายจุดธูปให้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา ก่อนที่จะมารับชมแนวทางของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกันยายนนะคะพี่น้องจ๋าเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะพี่น้อง คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงแนวทาง เพื่อให้ท่านได้เลือกตัวเลขที่น้อยลงตัวเลขเกิดจากการคำนวณและการดูสถิติหวยที่ออก มีสติในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือจะขี่จักรยานในการรับชมก็ได้นะคะไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋า เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจ๊ะพี่น้องเรามารับชมกันดีกว่าว่าวันนี้อยากจะให้ วิ่งรูด แล้วก็ฟันแล้วก็ชอบตัวไหนบ้าง อยากจะให้วิ่งรูดหนึ่งกับสี่นะคะพี่น้องจ๋า หนึ่งกับสี่เนาะ สี่สี่หนึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็ฟันให้สี่หนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋าฟันให้สี่หนึ่งเนาะ ส่วนเลขที่ชอบของยายยายชอบสี่ศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า ชอบสี่ศูนย์นะคะตัวเลขอาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็ ใช้พินิจพิจารณาดูนะคะพี่น้องจ๋ายายเป็นแค่อีกหนึ่งแนวทางให้ท่านได้เลือกสรร ตัวเลขที่จะ ไป วิ่งเล่นกันนะเนาะ ส่วนตัวเจาะก็จะมีศูนย์หนึ่ง ไปกลับนะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่นะคะพี่น้องเพราะว่ามันยายให้สี่ฮานอยนะคะพี่น้องจ๋าก็จะมีฮานอยเฉพาะกิจ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะพี่น้องจ๋า ส่วนเลขสี่ยายก็ให้สี่สองสี่สามเสียงเอฟเฟกต์เยอะมากนะคะพี่น้องสี่ห้า แล้วก็สี่แปดอย่าลืมไปกลับนะจ๊ะพี่น้อง อย่าลืมไปกลับเด้อไปบ่กลับตับแตกเด้อสิบอกให้ ระวัง ระวังเจ็ดสาม เจ็ดสี่เด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดสามกับเจ็ดสี่เด้อระวังไว้ ส่วนสามตัว สามตัว สามสามตัว จับ จับเล่นสามตัวจับเล่นก็จะมี ชุดเดียวคอโล ห้าหกศูนย์ห้าหกหกห้าห้าเก้าเก้าห้าเลขหกกับเลขเก้าเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ และการ หกศูนย์ศูนย์หกหกเก้าอันเก้าหก เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะมันเลขเก้ากับเลขหกเลขเลขตัวเดียวกันเนาะ ห้าหกห้าศูนย์ไปสั่นเด้อพี่น้องเด้อถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของยายเด้อกดมากระดิ่งติ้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 งไว้ให้ยายด้วยนะคะพี่น้องจ๋า วิ่งรูดหนึ่งสี่นะคะฟันสี่หนึ่งนะคะชอบสี่ศูนย์นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เจาะให้หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่สี่สองสี่สามสี่ห้าสี่แปดนะคะระวังเจ็ดสามกับเจ็ดสี่นะคะพี่น้องจ๋าเลขสามตัวจับเล่นก็มีห้าหกศูนย์นะคะก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะจ๊ะพี่น้องจ๋ารวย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 ไม่มีจนนะคะพี่น้องจ๋าขอบพระคุณมากๆค่ะที่ดูจนจบนะคะ